ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะมาพูดถึงนะครับชาวเน็ตที่คอมเมนต์กันมาเยอะมากๆนะครับกับประเด็นที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับหลายคนบอกว่ารักบอสโจเพิ่มขึ้นนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เนาะเป็นคนที่สร้างคนจริงๆนะครับเป็นคนที่สร้างคนให้มีคุณภาพ เป็นคนที่ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็ไม่เคยกักความรู้กับใครเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มก็ได้เห็นข่าวหลายๆข่าวนะครับที่ลงวันนี้แล้วก็อุ้มอิ้มขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตแล้วกันนะครับชาวเน็ตเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ารักบอสโจเพิ่มขึ้นนะครับจากที่รักอยู่แล้วนะครับตอนนี้คือรักบอสโจเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราฟังแล้วเราก็ขนลุกเนาะจากประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับบอสโจครับบอสโจเนี่ยใช้สติรับมือกับทุกๆดราม่านะครับต้องบอกแบบนี้ใช้สติรับมือไม่ว่าจะโดนกระทำขนาดไหนนะครับบอสโจก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ออกมาตอบโต้ใครแบบรุนแรงนะครับบอสโจก็จะใช้สติเนาะแล้วก็ใช้ความถูกต้องเท่านั้นเลยครับทุกคนเนาะสำหรับบอสโจมีแต่ความจริงใจแล้วก็มีแต่ความถูกต้องอ่ะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมายืนหนึ่งในจุดนี้ไม่ได้แน่นอนครับถ้าผู้บริหารนะครับไม่เป็นคนจริงใจแล้วก็ไม่เป็นคนที่คือถ้าบอสโจมีการดิวลับอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่าทำให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่เจริญก้าวหน้าแน่นอนเพราะว่าเป็นการโกหกหลอกลวงประชาชนถูกไหมครับแต่นี่คือบอสโจแสดงถึงความจริงใจไม่มีดิวลับก่อนหน้านี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็พร้อมอวยพรให้กับเด็กด้วยนะครับทุกคนให้กับเด็กให้กับลูกๆทุกคนด้วยนะครับทุกคนอย่างที่พวกเราได้เห็นนะครับว่าอย่างบอสโจเนี่ยปั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมานะครับบอสโจก็ปั้นด้วยความจริงใจรักแบบพ่อลูกนะครับแล้วก็รับเป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำเนาะนี่คือความจริงใจของผู้ชายคนนี้กับการที่จะปลุกปั้นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็ปลุกปั้นใครอีกหลายๆคนครับที่ได้รับโอกาสจากบอสโจเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอสโจก็เหมือนกับเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ตลอดเนาะทุกคนนี่แหละสิ่งที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยรักบอสโจเพิ่มขึ้นก็คือบอสโจส่วนมากเลยก็จะเป็นคนแบบส่วนมากถูกกระทำนะครับส่วนมากไม่ค่อยแฟร์กับบอสโจนักอะไรแบบนี้ครับทุกคนถามว่าความถูกต้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆเรื่องเนาะมันก็มีเหตุและผลน่ะแต่ในความที่จะเป็นน่ะเหมือนบอสโจโดนสังคมมองว่าอ่ะโดนกระทำอยู่ตลอดเวลานะครับกับผู้ชายคนนี้กับผู้บริหารคนนี้แล้วก็จากใจอุ้มอิ่มเองนะครับบอกเลยนะครับว่าบอสโจเป็นคนดีจริงๆเป็นคนไม่มีเหลี่ยมเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครเป็นคนไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับ ไม่เคยกักความรู้อย่างตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายนอกเนาะเกี่ยวกับการเล่าข่าว บอสโจเนี่ยก็จะพูดถึงเราบ่อยๆครับบนช่องทางของตัวเอง ซึ่งผู้ติดตามของตัวเองมีมากกว่า 2 ล้าน 2 ล้านกว่าเลยอะถ้ารวมๆกับ ในเพจแล้วเนี่ยก็ประมาณ 4 ล้านแล้วนะ 4-5 ล้านแล้วนะผู้ติดตามบอสโจเนี่ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ท่านพูดถึงเราแบบ แล้วก็พูดถึงเด็กในสังกัดอะผ่านช่องทางเนี้ยทำให้ทุกคนที่แวะเวียนมาเจอบอสโจเนี่ยมีชื่อเสียงแทบจะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเอง หรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สายนอกเองอย่างอุ้มอิ่มเนี่ย ก็มีชื่อเสียงบอกได้ตรงๆเลยว่ามาจากบอสโจ คนแรกเลย ที่ทำให้อุ้มอิ่มเนาะมีชื่อเสียงแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่เด็กผู้ชายนะ ผู้ชายคนนี้ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เลยก็จะโดนกระทำอยู่ตลอดเวลาเนาะนี่แหละทำให้แฟนคลับเนาะถึงคอมเมนต์มา บอกว่ารักบอสโจเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากวันนั้นรักเท่าไหร่ วันนี้รู้สึกเห็นอกเห็นใจบอสโจเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่านะ เราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่าอ่ะ เป็นผู้ให้จริงๆนะครับ มีแต่เป็นผู้ให้จริงๆสำหรับบอสโจเนาะแล้วทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กับดราม่าหลายๆ เรื่องหลายๆราวที่ผ่านมานะครับบอสโจก็จะใช้ความไม่มีเหลี่ยมของตัวเองนี่แหละ ความเป็นแบบซื่อๆ เรามองว่าบอสโจถือใจซื่อนะครับเป็นคนถือใจซื่อ เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยแฟร์กับแกแกก็ดีด้วย ไม่แฟร์กับแกแกก็ ร้ายกลับบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนขอพูดถึงหน่อย ผู้ชายคนนี้นะครับที่ใครๆก็รักเนาะแล้วก็ เป็นคนที่ให้โอกาสคนจริงๆนะครับเป็นคนที่สร้างคนเป็นคนจริงๆสำหรับบอสโจนะครับเนาะ แล้วก็เชื่อว่าคนที่ กตัญญูกับบอสโจก็จะได้ดีไปด้วย ก็จะมีแต่เหมือนที่บอสคติที่บอสโจพูดเอาไว้นั่นแหละครับทุกคนคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมานะครับเนาะคนที่คิดไม่ดีกับบอสโจก็แพ้ภัยตัวเองอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วหลายๆหลายๆคนเนาะ ก็อุ้มอิ่มคือถ้าพูดในเรื่องของความเป็นยูทูบเบอร์เนาะที่พูดถึงข่าวหมอลำเนี่ยเราก็ยกบอสโจอยู่บนหิ้งแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากับทุกคนจริงๆครับทุกคนยกตัวอย่างเลยนะอย่างเช่นพี่เอมมี่แม็กซิมอ่ะเป็นดาราดัง แล้วอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมากๆขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ คือวันนั้นบอสโจไลฟ์สดอยู่มีคนดูเป็นหมื่น แล้วอยู่ดีๆก็ชวนพี่เอมมี่มาไลฟ์สดแล้วก็เปิดช่องพี่เอมมี่ขึ้นมา จนพี่เอมมี่ได้ไปบอกกับนักข่าวว่าโอ้โห มันมีด้วยเหรอคนแบบนี้นะครับ มันมีด้วยเหรอคนแบบนี้เอาจริงๆเนาะนะก็มันก็แปลกไม่เคยห่วงวิชา ไม่เคยกักวิชานะครับ แล้วก็บอสโจก็เป็นต้นแบบให้กับใครอีกหลายๆคนนะครับเป็น inspiration ให้กับใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเหมือนอุ้มอิ่มเองเนี่ย ก็มีบอสโจนะครับเป็น inspire ให้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ นะเป็นกำลังใจให้บอสโจครับไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรเนาะเราว่าบอสโจเนี่ยเก่งอยู่แล้ว คือเขาเป็นคนอยู่กับโซเชียลมายาวนานมากๆนะครับ แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆ คือสามารถ move on ได้ภายใน 10-20 นาทีอะเราเชื่อว่าแบบนั้น แต่ไม่รู้นะ อันนี้เราเห็นภายนอกแต่ว่าในใจบอสโจเราไม่รู้ว่าจะ move on กับสิ่ง อะไรได้ที่มันแบบกระทบได้ไหมแรงกระแทกอะไรแบบนี้แต่เราคิดว่าบอสโจ move on ไปได้อยู่แล้วเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คือแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหมอลำอันดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มีน้องอุ๋งอิงเนี่ยมาชูวง แล้วก็ดังมากๆตอนนี้อุ๋งอิงนะครับดังไปทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสคนอยู่เสมอนะครับ แล้วเราก็คิดว่า นะคนดีนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะ อุ้มอิมก็คิดแบบนั้นนะครับ ทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจกันเยอะๆครับ เมื่อวานนี้อุ้มอิมได้เขียนแคปชั่นเอาไว้นะครับ ชาวเน็ตก็บอกว่าอ่ะ รักบอสโจมากขึ้นกว่าเดิมอุ้มอิมตั้งหัวข้อเอาไว้ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มาพูดกับทุกคนเนาะก็คือเห็นคอมเมนต์นี้เยอะมากก็เลยเอามายกตัวอย่าง เอามายกหัวข้อว่าอ่ะทุกคนเม้นแบบนี้ก็แปลว่าสิ่งที่บอสโจทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ทำให้พิสูจน์ให้ทุกคนรู้แล้วว่า ผู้ชายคนนี้เนาะเขาสร้างสรรค์คนให้เป็นคน สร้างสรรค์คนให้มีคุณภาพจริง ๆ นะครับ นี่แหละคือคุณภาพของจริงคือนักปั้นมือทอง ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้อุ้มอิมปล่อยไปนะไม่เอาดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยอุ้มอิมก็คือหยุดแล้วกับข่าวที่เกิดดราม่าเนาะไม่อยากให้แบบมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้เยอะแยะเนาะในโลกโซเชียลก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้อุ้มอิมก็ส่งกำลังใจไปให้ทางด้านบอสโจด้วย แล้วก็ บ่ายโมงตรงนะครับอุ้มอิมก็จะไปจัดรายการแล้วนะม่วนซื่นคลื่น103นะครับฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับวันนี้จะเล่าข่าวหมอลำอะไรบ้างก็ฝากทุกคนไปกดติดตามอุ้มอิมด้วย อยู่ในคนลุกทุ่งไลฟ์นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคนนะ วันนี้ ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปขอเพลงกันได้ แล้วก็อุ้มอิมจะพูดข่าวหลาย ๆ ประเด็นก็ไปแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับรักทุกคนนะครับ